สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง KwannChannel ในรายการขวัญ เอ็ม วี วันนี้นะคะพี่ขวัญนะคะจะมา react เพลงใหม่นะคะล่าสุดเพิ่งออกมาเมื่อตอนเมื่อกี้ นี้เลยนะคะ เพลงโสดโคตรเหงา ติ่งลิ่งติงของไตเติ้ลได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองค่ะ นะคะนี่ก็เพิ่งออกมาตะกี้ที่เองนะคะเราไปชมกันได้เลยนะคะว่าจะติ่งลิ่งติงขนาดไหนนะคะ จะปังเท่ากับเพลงคนอย่างเธอต้องเจอน้ำมันพรายหรือเปล่านะคะไปเลยค่ะ เดี๋ยวนะ
เบื่อแล้วความโสดอยากโดน featuring มาติ่งลิงติ่งติ่งลิงติ่ง
อุ้ยน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะ
ติ่งลิงติ่งลิงติ่งกันไหม
อุ้ยเหรอ อุ้ยชอบผมตรงนี้อ่ะ
โสดมาสั่งพังอกหังเพราะรักคนหลายใจตอนนี้อยากมีคนใหม่ทักได้ยังว่างอยู่นะเหงาอาการไม่ดีแชทว่างไม่มีคนคุยเบื่อแล้วจึงเดินคนเดียวคุยข่าวคนเดียวทำอะไรคนเดียวมันเหงา
อ้าวอ้าวแฟนเข้ามาหนู แฟนหรือเปล่า อุ้ย
โสดนะถ้าใครยังไม่รู้ยังว่างอยู่เพื่อใครจะรักที่โพสต์โสดทำไมได้อ่อยที่โพสต์บ่อยก็เพราะว่าโสดไม่ได้โปรโมทเผื่อใครสนใจ เบื่อแล้วความโสดอยากนอน featuring มาติ่งลิงติ่งอะติ่งลิงติ่งกันไหม อยากมีแฟนคงแค้นไปในตอนไหนคอยกดหัวใจคอยทักบอกฝันดีเบื่อแล้วความโสดอยากมีคนโปรดสักคนเบื่อแล้วท่องมนต์อยากได้คนจริงใจอยากมีแฟนคงแค้นไปในตอนไหนคอยกดหัวใจคอยทักบอกฝันดีเป็นโสดมันโคตรเหงา รีเข้าสารตองนานๆเอ้าโสดที่โพสไม่ได้โปรโมทแต่อยู่ในโหมดที่เหงาเธอเธอว่างไหมถ้าไม่มีแฟนมาคบกับเราคบกันจะไม่มีเหงาเราเอาใจเก่งไม่ดื้อไม่สน
ขอสั้นหน่อย อุ้ยคืองามแท้
โสดนะแต่ใครยังไม่รู้ยังว่างอยู่เพื่อใครจะรักที่โพสต์โสดนะไม่ได้อ่อยที่โพสต์บ่อยก็เพราะว่าโสดไม่ได้โปรโมทเผื่อใครสนใจ
โอ้ย
เบื่อแล้วความโสดอยากนอน featuring มาติ่งลิงติ่งอะติ่งลิงติ่งกันไหมอยากมีแฟนคงแขนไปในตัวไหนคอยกดหัวใจ
จังหวะสนุกมากเลยอ่ะ
คอยทักบอกวันดีเบื่อแล้วความโสดอยากนอน
โอ้ยเต้น หนูไปเต้น โอ้ย
featuring มาติ่งลิงติ่งอะติ่งลิงติ่งกันไหม อยากมีแฟนคงแขนไปในตัวไหนคอยกดหัวใจคอยทักบอกฝันดี เป็นโสดมันโคตรเหงา
โอ้ยละลายจังเลย
ตามมาทำไมอีกเนี่ย
ก็ผมจะตามมานี่
อะไรอ่ะ
ก็จีบไหมครับจะเป็นแฟนกับผมไหมครับ
โอ้ยหมู
ไม่รู้สิ
จะไปไหน
ปล่อยก่อนสิ
ก็ตอบมาก่อนดิ
เอาจริงถ้าเจอกันครั้งแรกไม่กล้าทำแบบนี้หรอก
เป็นไม่เป็น
ก็ได้
งั้นขอ
เบื่อแล้
สัวที่มาหอมแก้มกันแบบนี้ทั้งกอดทั้งหอม นะก็ตบมือค่ะ นะก็เป็นเพลงโสดโคตรเหงาติ่งนิ่งติงนะคะของไตเติ้ลได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองนะคะเป็นเพลงซิงเป็นซิงเกิลที่สองของน้องแล้วนะคะก็เป็นเพลงที่สนุกอีกเพลงหนึ่งนะคะก็ดนตรีก็จะเร็วหน่อยนะคะก็จะเป็นเพลงที่ฟังแบบนะดู สบายๆสำหรับคนโสดนะคะเอาไว้จีบสาวกันเนาะนะคะ สำหรับเพลงนี้ชอบ ปังขอให้ปังนะคะสำหรับใครที่ชอบน้องนะคะใครที่ชอบน้อง support น้อง เอฟ ซี น้องนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์คลิปของน้องด้วยนะคะแล้วก็กดติดตามค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะและสำคัญที่สุดนะคะคนที่ขอมาเข้ามาดูด้วยนะคะและที่สำคัญอีกสำคัญสำคัญและสำคัญที่สุดนะคะกดไลค์กดแชร์คลิปของพี่ขวัญด้วยนะคะนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะอย่าลืมกดสับตะไคร้นะเฮ้ย สับตะไคร้นั่นเองนะคะไปจ้าบ๊ายบาย ยัง
วความโสดอยากนอน featuring มาติ่งลิงติ่งอะติ่งลิงติ่งกันไหม อยากมีแฟนคงแขนไปในตัวไหนคอยกด
บ๊ายบา ย